วิธีสมัครแอปพลิเคชัน Twitter อัปเดตล่าสุดอย่างง่ายละเอียดมากที่สุด ในคลิปนี้ผมจะสอนคุณทุกคนสำหรับวิธีการที่จะ สมัครแอปพลิเคชัน Twitter รวมถึงวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ ว่าจะดาวน์โหลดได้อย่างไรแล้วก็จะทำอย่างไรนะครับ หลักแล้วการดาวน์โหลดเนี่ยง่ายมากๆเลย ถ้าคุณเป็น Android นะครับ Android ก็เข้า Play Store ถ้าคุณเป็น iOS ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ก็เข้าไป เวลาเข้าไปเสร็จนะฮะ สมมุติว่าเข้า Play Store นะครับ คุณก็ค้นหาคำว่า Twitter แล้วหาโลโก้นะครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยจะเป็นโลโก้ นะครับ เป็นแบบเดิม แบบเดิมกับมีแบบใหม่ แบบใหม่ก็จะเป็นแบบตัว X อย่างนี้นะครับ ซึ่งโอ้ เป็นโลโก้ที่เท่ ไม่เบานะฮะ ก็ แต่ข้อสำคัญคือคุณพิมพ์ทวิตเตอร์ครับ จะเขียนเหมือนกันเลย Twitter ไม่ว่าจะเป็นโลโก้แบบไหนนะครับ นะจะเป็นโลโก้แบบเดิม หรือจะเป็นโลโก้ใหม่ ดาวน์โหลดมาแล้วเป็นโลโก้ใหม่ก็ เข้าให้ถูกพิมพ์ไม่ถูกนั่นเองครับ นี่ก็คือ Twitter นะครับพอคุณได้ทำการนะพอเจอแล้ว Twitter ก็กด ติดตั้งนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้น พอดาวน์โหลดอะไรเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ก็ จะสามารถที่จะไปสมัครได้นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดเนี่ยบอกเลยว่ามันง่ายมากๆอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยก็ ดาวน์โหลดกันตามที่ผมได้บอกไปนะครับ Android ก็เข้า Play Store iOS ก็เข้า App Store นั่นเอง ครับโอเค ถ้าคุณดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาพูดกันถึงแอป Twitter นิดนึงแล้วกันแอป Twitter เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเล่น ถ้าทุกท่านที่เคยดูผมเคยสอนคลิปนะครับ สมัครแอป Twitter เล่นอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็คงทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าแอป Twitter เนี่ยก็เป็นแอปการ มีการคุยข้อความแต่มีเอกลักษณ์เป็นของเขานะครับ ซึ่งก็จะ มีการทวิตรีทวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นจุดเด่นของทางแอปนะครับหลังๆแล้วเนี่ยก็มีแอป Threads เนี่ยมาเป็นนะครับคู่มือนะครับมาทำ ก็มาแข่งขันกันนะฮะ อย่างไรก็ตามก็ ลองดูครับใครใช้แอปไหนเหมาะแอปไหนก็ลองดูแต่ครับคนที่เข้ามาในคลิปนี้ก็มาแอป Twitter นั่นเองครับ ก็อันดับแรกนะครับก็พอคุณติดตั้งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ คุณสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ผมจะเปิดที่หน้าจอเพื่อให้คุณได้เห็นหน้าตาแอปซึ่งหน้าตาแอปเนี่ยพอดาวน์โหลดมาได้เครื่องกลายเป็นตัว X แล้วเขียน Twitter อย่างนี้ครับซึ่งคือแอปเดียวกันนั่นเองครับ โอเคก็กดเปิดเลยครับ เปิดแอป Twitter มาก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็น Twitter แอป อัปเดตแบบล่าสุดเลย ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแบบนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาว่าดูสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกในขณะนี้ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีสำหรับบางเครื่องนะครับก็จะขึ้นมาให้เลือกบัญชี Google นะครับ บางทีเด้งมาให้เลยแต่ถ้าไม่ขึ้น ถ้าคุณจะใช้ Google ในการสมัครก็สามารถทำได้หรือว่าคุณคือการสมัครเนี่ยบอกก่อนว่าสมัครได้2อย่างนะครับ จะใช้อีเมล หรือว่าเบอร์โทรก็ได้อีเมลกับเบอร์โทรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะใช้อีเมลและใช้ Gmail เนี่ย ก็กดตรงนี้ได้เลยดำเนินการต่อด้วย Google อย่างเงี้ยกดปุ๊บนะครับ พอกดเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลขึ้นมาให้เลือกนะครับก็เลือกได้เลย แต่ในกรณีเนี่ยผมจะให้คุณเห็นภาพแบบเยอะขึ้นนะครับก็คือเราจะเข้าตรงคำว่าสร้างบัญชีตรงนี้ซึ่งการสร้างบัญชีตรงนี้เนี่ย คุณเนี่ย จะสามารถ ที่จะ สมัครนะครับโดยใช้เบอร์มือถือได้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับแล้วแต่สะดวกนะครับแต่แนะนำว่าเป็นเบอร์มือถือจะดีกว่าเพราะเบอร์มือถือเนี่ยมันยากที่จะ โดนคนอื่นแฮ็กอะไรพวกนี้นะครับจะอยู่กับเราไปยาวๆนั่นเองครับก็กดไปที่สร้างบัญชีตรงนี้กดเข้าไป กดครับ ถ้าได้กดเสร็จเขาก็จะมีให้คุณเลือกภาษาที่คุณต้องการนะครับจะแสดงเพิ่มเติมก็ได้หรือจะเลือกไทยอังกฤษแล้วก็แสดงเพิ่มเติมก็ได้ในกรณีถ้าเกิดมีภาษาอื่น จะค้นหาภาษาอื่นก็ได้นะครับเช่น สมมุติจีน จีนดั้งเดิมจีนประยุกต์ว่าไป สมมุตินะอันนี้ผมสมมุติจะเอาภาษาญี่ปุ่นก็ได้คือเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ หรือว่าจะพิมพ์ เป็นภาษาเกาหลี กำลังฮิตเลย แล้วสมมุติกดติ๊กก็ได้นะครับ ได้หมดนะเจ้าญี่ปุ่นก็ได้นะเมื่อกี้ที่เราพิมพ์ไปจะกดติ๊กก็ได้เหมือนกัน คือตรงนี้เนี่ยเป็นการเลือกภาษา นะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะฮะ หรือในกรณีถ้าคุณไม่เลือกภาษากดข้ามไปก่อนก็ได้แต่ตรงนี้พอเราเลือกเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับเป็นเลือกภาษาที่คุณต้องใช้ปรับแต่งประสบการณ์ Twitter ของคุณนะครับกดถัดไปได้เลย พอกดถัดไปเสร็จอันนี้เขาให้เราเลือกใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมเลือกไว้หลายอันเลยสมมติเราจะเลือก เอาภาษาที่ ใช้ในรูปแบบของ Twitter นะครับเลือกภาษาหลักของแอป ก็เอาภาษาไทยละกันที่เราจะใช้กัน ครับจะเวลาเล่นก็จะเล่นเป็นรูปแบบภาษาไทยนะครับ โอเคตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วนะครับคุณจะค้นพบรายละเอียดนะครับให้คุณใส่3ช่องเลย ซึ่ง 3 ช่องตรงนี้นะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วยชื่อ ช่องนี้ก็จะใส่หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ แล้วก็ใส่ วันเกิด เดี๋ยวเราจะใส่สมมติชื่อตัวอย่างไปเลยนะครับ สมมุติว่าเราเอา J นี่นะครับสมมติเอา JS นะ แล้ว สมมุติว่าเบอร์นี้วันนี้ผมใส่เป็นเบอร์แล้วกัน ถ้าคุณจะใส่เบอร์มันผมก็ใส่เบอร์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวใส่เบอร์ให้เสร็จแล้วเดี๋ยว เรา กรอกรายละเอียดนะครับ ใส่เบอร์ไปแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันครับ ผมใส่เบอร์เสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่วันเกิดนะครับ วันเกิดก็จะมีให้เลือก คุณก็เลือกตามวันเดือนปีเกิด เลือกปีก่อนครับ ทางด้านนี้เลือกปีก่อนเลยผมเลือก ปีเกิดนะครับ อันนี้เนี่ยเอาความเป็นจริงจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกเดือนเกิด แล้วก็เลือกวันที่ คือเลื่อนได้เลยนะครับแบบนี้ อันนี้เท่ากับเราใส่ครบละ ชื่อนะครับ แต่ข้อสำคัญคุณให้ดูติ๊กเขียวด้านหลังเนี่ย จะต้องมีติ๊กเขียวด้านหลังนี้ คือหมายความว่าชื่อใช้ได้ เมื่อคุณเช็คความเรียบร้อยอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปได้เลย ถัดไปเสร็จเขาก็จะขึ้นว่าปรับแต่งประสบการณ์การใช้งานของคุณ ติดตามว่าคุณเห็นเนื้อหา Twitter จากที่ใดบ้างบนเว็บ Twitter ใช้ข้อมูลนี้เพื่อปรับการใช้งานให้เหมาะกับคุณนะครับ ประวัติการเรียกดูเว็บนี้จะไม่ถูกจัดเก็บพร้อมชื่ออีเมลหรือเบอร์โทรของคุณนะครับ ก็คือตรงนี้สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับ ยอมรับข้อกำหนดนโยบายการใช้คุกกี้ของเรา คุกกี้ก็คือระบบติดตามนะครับเขาจะติดตาม ตัวคุณไปเพื่อติดตามข้อมูลของคุณนะครับ เผื่อยิงโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับรวมที่อยู่อีเมลหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถกด ข้อกำหนดเพื่ออ่านได้ เขาก็จะมีรายละเอียดให้อ่านนะครับ คุณก็สามารถไล่อ่านนะครับข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดใน Term and Service เนี่ยเต็มเลยนะฮะ หรือจะกดการใช้คุกกี้ก็ได้ เราอ่านดู รายละเอียดเขาก็จะขึ้นมานะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เยอะเลยนะครับข้างล่างเราอ่านได้ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมสามารถอ่านได้ ตามนี้ นะครับ เขียนนี้เราทุกอย่างเรียบร้อย เราจะให้เขาติดตามเพื่อที่จะปรับความเหมาะสมนะครับ ก็คือง่ายๆให้ AI เขาจับการเล่นของคุณ แล้วเขาก็จะนำเสนอในสิ่งที่คุณต้องการมาให้ เขากดถัดไป เขาก็จะมีการสร้างบัญชีของคุณให้คุณดูอีกทีว่าถูกต้องไหมทุกอย่างที่คุณใส่ไป ถ้าถูกต้องก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าสมัคร ตรงนี้ นะครับมาเจอสมัครกดสมัครเข้าไปเลย พอกดสมัครเสร็จปุ๊บก็ทำการรอสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับเขาก็บอกว่ายืนยันโทรศัพท์เราจะส่งรหัสยืนยันไปยังมือถือ โดยจะมีค่า SMS อะไรว่าไปนะครับก็กดตกลง หลังจากนั้นครับรอรหัสยืนยันที่จะส่งเข้ามาใน มือถือของคุณ นั่นเอง นี้ส่งมาเรียบร้อยครับ ก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปให้ถูกต้องคืออันนี้เนี่ยคือรหัส OTP นั่นเองนะฮะก็จะส่ง OTP เข้ามาในเครื่องคุณซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องดูเอาที่เป็นเครื่องของคุณนะฮะพอใส่ OTP เรียบร้อยแล้วใส่เรียบร้อยชัวร์แล้วก็กดถัดไปนะครับถ้าไม่รับ SMS กดไม่รับ SMS ได้นะครับตรงเมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ ถ้าสมมติไม่ได้รับนะก็กดได้แล้วก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านก็ต้องมีอย่างน้อย8ตัวอักษรนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับ การใส่รหัสผ่านก็ใส่อะไรก็ได้นะครับซึ่งเอายังไงก็ได้ให้มันมีติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้ซึ่งผมก็แนะนำ ครับคุณก็ควรจะใส่อักษรภาษาอังกฤษ สัก2ตัวยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่า A A อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับอาจจะเป็นอันนี้อย่าตั้งตามผมนี้นะครับมันอย่างน้อยต้อง8ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7อันนี้ต้อง8ตัว อาจจะใส่เลข0ตรงนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ชัดๆเลย A A 0 1 2 3 4 5 นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะ8ตัวอย่างเงี้ยจะได้นะครับ คือถ้าแนะนำนะให้คุณใส่ อะไรที่มันแบบสลับกันก็ดีนะครับไม่อยากเอาตั้งแบบผมอย่างเงี้ยมันเอาง่ายๆไปนะครับคุณต้องตั้งให้ที่มันปลอดภัย อาจจะเป็นA ใหญ่ A เล็กอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเลข1 2 3 4 5 6นะครับอาจจะใส่อะไรก็ได้แต่อย่าใส่แบบนี้นะครับแบบนี้มันง่ายเกินไปเอาที่มันยากๆหน่อยหรือจะใส่เครื่องหมายพิเศษเช่นดอกจัน ครับ A เล็ก A ใหญ่ 5 5 5 5อะไรอย่างเงี้ยนะคือก็ต้องอย่าอะไร5 5นี่มันเยอะไปนะครับสมมุติเป็น5 5 1 5อะไรอย่างเงี้ย7นะครับต้อง8ตัว1แล้วกัน เนี่ยยกตัวอย่างนะครับอันนี้แบบนี้อันนี้คือทุกอย่างนี้ทุกยกตัวอย่างนี้8ตัวหมดนะครับคุณก็ใส่ตามนี้ได้เลย พอคุณใส่รหัสอะไรเรียบร้อยนะครับอย่าไปตั้งแบบที่ผมตั้งเมื่อกี้นะตั้งให้ปลอดภัยหน่อยนะครับเอาเลขอะไรก็ได้ที่มันแบบซับซ้อนกว่านั้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนเดาง่ายโดนยึด โดนขโมยรหัสไปนะครับ โดนแฮ็กนะฮะกดถัดไปได้เลย ถ้าได้รหัสผ่านแล้ว พอคุณได้รหัสผ่านแล้วนะครับกดถัดไประบบ ก็ จะให้คุณใส่ภาพนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้ถ้าใส่ก็กดอัปโหลดตรงนี้ได้เลย เขาก็จะให้คุณเลือกรูปภาพที่มีอยู่แล้วหรือจะถ่ายรูปใหม่นะครับผมเลือกรูปภาพที่มีอยู่ก็กดไป เดี๋ยวเลือกภาพให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับ ผมได้ทำการเลือกรูปภาพเรียบร้อยนะครับ พอได้รูปภาพที่ต้องการแล้วก็กดเลือกได้เลยสมมติเอารูปนี้นะครับ ก็เราก็เลือกรูปได้เลยครับ รูปก็จะขึ้นมาเขาก็จะให้ปรับแต่งนะครับ อาจจะซูมเข้าซูมออกซูมอะไรก็ว่าไป ในกรณีนี้ผมซูมเข้าหน่อยหนึ่งเอาประมาณนี้ โอเคก็กดดำเนินการ อนุญาตให้ Twitter เข้าถึงรูปภาพสื่ออนุญาตไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลอะไร แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ใส่ภาพก็กดข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วก็กด ถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้เนี่ย สำคัญมากๆนะครับ คือถ้ามันไปใช้ชื่อที่ซ้ำคนอื่นเนี่ยที่สีเขียวเงี้ยมันใช้ได้ แต่ถ้ามันสมมุติว่าเนี่ยอันเนี้ยเขาบอกสั้นเกินไป เราอาจจะต้องใส่สมมุติว่าใส่ S 3 ตัว ถ้าอย่างเงี้ย เขาจะเขียนบอกเลย ชื่อผู้ใช้นี้มีคนใช้ไปแล้ว สมมุติ S 2 ตัวนี่ถูกใช้ไปแล้วสมมุติ SA อันนี้ก็ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ก็คือคุณจะต้องใส่จนกว่ามันจะเป็นสีเขียวนะฮะถ้ามันยังแดงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขียวอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ถ้ามันแดงไม่ได้ สมมุติว่าผมย้ำไปเลย2ทีอย่างนี้ได้ไหม อ้าวมีคนใช้แล้ว สมมติเอาเป็นอย่างนี้ มีอีกแล้วนะครับ คุณก็หาถ้ามันไม่ได้คุณก็ใส่ตัวเลขไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แล้วเห็นไหมครับ JSS J9 สมมุติว่าใส่แล้วก็ใส่ไปถัดไปได้เลย แต่ถ้ากดคุณข้ามไปก่อนก็ได้นะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะใส่อะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือคล้ายๆชื่อผู้ใช้ของคุณ นั่นเองครับ ก็กดถัดไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเขียนว่าดูว่าใครเล่น Twitter บ้าง การซิงค์ผู้ติดต่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถดูได้ว่าเพื่อนคุณเนี่ย ที่อยู่ในมือถือคุณจะ ใครเล่นบ้างก็สามารถกดดูได้นะครับ คุณจะเป็นคนตัดสินใจว่าติดตามใครดี รับการแจ้งเตือนได้หมด รายละเอียดเนี่ยก็สามารถอ่านเรียนรู้เพิ่มเติมตรงนี้ได้ เขาก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับ พอคุณกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีรายละเอียดให้อ่านค่อนข้างเยอะมากมายนะครับ how to upload image อะไรเนี่ยเยอะไปหมด ต้องกดดำเนินการต่อได้เลย อนุญาตให้เข้าถึงติดต่อไหมนะครับ ถ้าคุณอนุญาตก็กดอนุญาตได้เลยนะครับ ถ้าไม่อนุญาตก็ปฏิเสธไป แต่อนุญาตไป ก็จะดีนะครับบางทีจะได้รู้ว่าเพื่อนคุณมีใครเล่นบ้าง จะได้ติดตามเพื่อนก่อนเลยนะครับเป็นคนแรกๆนะครับ เมื่อกี้มันก็จะค้างนิดนึงแต่ก็เป็นอย่างนี้นะครับบัญชีที่แนะนำให้คุณติดตามมีอะไรบ้างว่าไป นะครับ คุณจะตามใครก็สามารถตามได้ สมมุติว่ายังไม่ตามใครเลยก็กดต่อไปได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับติดตามหนึ่งหรืออันที่เมื่อกี้เป็นการดาวน์โหลด นี่ก็จะติดตามใครไหมนะครับเขาบอกให้ติดตาม1สักอันหนึ่งนะครับ ถึงจะกดไปต่อได้นะฮะโอ้โหมีแบบ มีบังคับกันด้วยนะฮะ โอเค ลองสักอันหนึ่งละกันสมมติผมเอาติดตาม อันนี้ไปละกัน เขาถึงจะให้กดต่อไป จะติดตามเยอะกว่าหนึ่งก็ได้นะครับเท่านี้เองครับ เพียงเท่านี้อันนี้ก็คือ เรียบร้อยเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องก็ได้ ถือว่าเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสมัคร นะหมดสนทนาอะไรอย่างนี้วันนี้เป็นพื้นฐานนะครับเรียบร้อยครับนี่คือการสมัคร แอป Twitter นะครับแบบเวอร์ชันล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยนะครับก็สมัครเพียงเท่านี้นะครับสมัครครั้งนี้เนี่ยจะง่ายกว่าที่ผมเคยสอนในครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยโหต้องมีเขาจะโทรมาบอกตัวเลขก็ต้องจำไม่ได้นะครับครั้งนี้เนี่ยจะถือว่าง่ายกว่าก็คือได้ OTP แล้วก็สมัครได้เลยกรอกรายละเอียดต่างๆนะครับคุณฟังคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยในส่วนไหนในประเด็นตรงไหนนะครับในส่วนขั้นตอนตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้ได้เลยหรือว่าจะกดชื่อคลิปนี้พอกดชื่อเสร็จ จะมี LINE แอดนะครับแอดไลน์ตรงนั้นส่งคำถามปัญหามาให้ผมได้หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณดูในแอปอื่นๆนะครับอาจจะไม่ใช่ YouTube อาจจะเป็นดูในแอปอื่นๆ Facebook TikTok อะไรเงี้ย ผมก็จะ มีช่องทางนะครับใส่เอาไว้นั้นๆนะครับคุณก็ไปติดตามดูได้แล้วก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นั่นเองครับก่อนจะไปนะครับผมมีเพิ่มเติมนะสำหรับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้ในแอป Twitter มากยิ่งขึ้นกว่านี้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ playlist Twitter เอาไว้ให้นะครับรวมถึง วิธีการเล่นแอปนะครับก็ถ้าคุณอยากจะเล่นแอปอื่นๆเนี่ยก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ คลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสวัสดีครับ
ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กด ไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์สวัสดีครับ